ต่อไปนี้เราจะเป็นการแบบอัดวิดีโอแล้วเราจะไปโพสต์ลงต่อ แล้วต้องหาผู้ชายชายแท้ดูนางงามต่อคุณอ่าน
ชายแท้ดูงามนะ
เธออยากสัมภาษณ์ใคร
ที่ประเทศนี้ชายแท้ดูนางงามเยอะมากคุณผู้ชม
ใช่ไหมเมื่อกี้คือผู้ชายแท้เหรอ
ชายแท้เธอ
ชายแท้เดี๋ยวแต่เขาตอบดีนะเขาเก่งมากเลยจะ
เขาตอบดี เมื่อตะกี้เขาบอกว่า
speak อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย บอกว่า
เขาเชียร์มิสแกรนด์อินโดนีเซียแล้วก็เขารู้จักอิงฟ้าด้วย
อ๋อ สุภาพรมาริสอน
สุภาพรมาอีกแล้ว สุภาพรมาริซอนมาอีกแล้ว
ค่ะ
ใช่จะหา
ใช่ เอาอีกแล้ว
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 นี่เรากำลังตามหาชายแท้ดูนางงามที่อินโด
ฉันจะหาชายแท้ดูนางงามเธอว่าฉันจะเจอไหม
ไม่มีมีแต่เล็บเจลค่ะ
ว้ายเธอ
เขาเตรียมชุดกันตั้งแต่3 เดือนที่แล้วจะมาชายแท้อะไรเอ่ย
คอนเทนต์ฉันคือตามหาชายแท้ดูนางงาม
มีแต่เล็บเจล
ว้าย ดูสิ
ค่ะ
คนเขาเคยมาเขารู้ไง
ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ต่อให้บอกว่าฉันเป็นชายแท้ก็คือแบบ ก็เล็บเจลอยู่ดีอ่ะ
อ่ะไม่ครับเป้าหมายเรายังมี
เป้าหมาย เรายังอยู่
เป้าหมายเรายังอยู่
แม้สุภาพรจะคอนการันตีว่าแบบ
ใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยชายแท้
ชายแท้
โอ๊ย
ชายแท้ชายแท้
ฉันดูเป็นชายแท้มากกว่าพวกเขาอีกเหรอ
ใช่ชายแท้
แรงมากอ่ะ
ฉันก็ชายแท้นะ
<laughs> ชายแท้สีฮันนี่เลมอนอีดอก
ผู้จัดการเธอก็ชายแท้
อันนี้แหละ
พูดว้ายไม่พูดดีกว่า
ชายแท้ ที่นี่มีแต่ชายแท้
อ่ะ
เออ
แต่ว่าจะชายแท้หรือไม่แท้ก็คือมงไทยมง
<laughs> ไปตามหา
อันนี้เราไปหาผู้ชาย
ไปตามหาผู้ชายดีกว่า
ไปหาผู้ชายหาผู้ชาย
เรา จะตามหาให้เจอ
ขอให้เจอในเร็ววัน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย พี่โอมเหรอ
ใช่
เฮ้ย ว้าย
เรากำลังตามหาชายแท้ดูนางงาม
หาชายแท้ค่ะพี่โอ
มาทำอะไรเนี่ยเราอ่ะ
ชายแท้ดูแล
โอ้ ย
ชายแท้ดูแลนางงาม
นี่ชายแท้ นี่ชายแท้มากกว่า
อยากให้ดูเลย ชายแท้ ได้นี่
อันนี้คือชายแท้แต่ใส่เลมอน
เลมอนฮันนี่เลมอนฮันนี่เลมอน
เราจะบอกว่า เราอะเป็นชายแท้แล้วก็มาดูนางงามวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้แล้วบอกได้เลยว่า คือช่องอื่นอ่ะเขาตามเขาสัมภาษณ์แต่นางงาม เราจะไม่สัมที่เราสัมนางงามเราจะตัดออกหมดเหลือแต่ผู้ชาย ใช่ อ๋อโอเค เราแฟนคลับป้ายสุภาพรมาริสอนค่ะอ่ะคุณด่านเราต้องไปหาชายแท้กันต่อ
จะเจอไหมวันเนี้ย
ใช่ไหมอ่ะขอบคุณนะคะ
ไป ขอบคุณครับพี่โอม
นี่คือชายแท้ มาดูแลนางงามผู้ชายอ่านนี่ไงฮัลโหล
มาดูแลนางงาม
I would like to interview you อุ้ยคนนี้
I can interview you.
น่ารักเนาะ
Can I?
English, please. English.
Little bit.
Can you speak English?
Can you speak English? Little bit.
Little bit, yeah.
Can you take off your mask?
Take your mask.
โอเค
คุณด่านเข้าหน้ากล้องเลย
Who are your favorite queen in tonight?
My favorite queen is Brazil,
Wow.
Colombia, Mexico, and of course Indonesia and Thailand.
โว้เขาบอกว่า
Yeah.
Top 5 อ๋อ your top 5.
Yeah, my top five.
Brazil,
Colombia,
Colombia,
Mexico,
Mexico,
Indonesia, Thailand.
Indonesia and Thailand. โอ้ว้าว
ว้า
มีอิงฟ้าด้วย
ว
Say something for your queen, your favorite queen for tonight.
For Andina, I always support you.
อืม
Apapun hasilnya, semangat.
Wow, thank you, thank you.
Yeah, you're welcome.
Thank you. นี่คนนี้เขาน่ารักนะเขาน่ารักไม่ชวนเขาเลยเหรอ
And you, your favorite queen?
Of course, from Indonesian
Yes.
and Thailand,
Uh-huh.
Queen Brazil, Australia, and Cambodia.
ว้าว อันนี้มี Cambodia เพิ่มขึ้นมา
มา นี่เราต้องสัมภาษณ์นางหน่อยไหม วันนี้เรามีคุณอ่านเป็นพิธีกรในช่องนะคะ
เธอต้องจ่ายค่าจ้างฉันนะ
ใช่อุ้ยคุณนันฮัลโหลฮัลโหล
Hello, hello guy,
I would like to
where you come from?
From Indonesia.
Wow. Tell me, who are your favorite queen? Your top five.
Oh my God, it is, I think, the hard question.
So hard.
Yes, because all the girls is a queen. So tonight, okay, my hot pick is in top five, Brazil.
Ah, great.
Okay, Indonesia actually,
Ah, absolutely, absolutely.
and then Thailand.
Wow.
Okay,
And in the two,
Paraguay.
Paraguay. Why?
I think Paraguay is best. I love her work, and she is confident and consistent, I think.
Wow.
Okay, for the last, Cambodia.
Cambodia. Why?
Yes.
Why? Why? Why?
I think Cambodia, she is have signature the good. She is always beautiful,
Ah.
on point. Every moment she is point, and actually she always fun. I love her.
Yes, I think for Cambodia this year have a great confidence
Yes, yes,
and she's so beautiful and tall and
yes, yes. Of course.
gorgeous.
Yes.
Okay, say something and for the our queen for your favorite tonight.
Okay. To all finalists, actually, and to all queens, good night, enjoy, and we are grand family, and we are from Indonesian Pageant Lovers, always loving you.
Yes.
Thank you so much.
Thank you.
Mwah.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
Where you come from?
Thailand.
Thailand, what portal pageant maybe?
What?
What is your portal pageant?
No, I'm from press in Thailand. I'm one channel.
Oh, oh, one channel.
Yes, and her from Bogus
Okay. Uh-uh.
Suptar.
โบกัสซุปตา
Bogus Suptar in
โบกัสซุปตา
YouTube
Channel อย่า
channel.
Okay.
Yes,
โบกัสซุปตา Channel
and my gang.
Yes.
Yes.
วันนี้เราดูแต่ละคนนะคะในเรื่องของ
Welcome to Indonesia.
Thank you, thank you,
แฟชั่นนะ คุณอั๋นเนาะ
thank you. You look so outfit.
Thank you so much.
นี่ไง เห็นไหม
Hello, Kakak Hit.
คอนเซ็ปต์เราก็คือตามหาชายแท้ดูนางงาม
ตามหาชายแท้หนูจะตามหาชายแท้งานนี้ปังมากที่ชอบ
ชายแท้ดูนางงามนี่คุณอาร์ตี้นะคะ
นี่คุณอาร์ตี้
คุณอาร์ตี้ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
You can interview.
นี่ไง เขากำลังสัมภาษณ์อยู่ อันนี้จะเป็นน้องๆอุ้ยนี่ไงได้มาได้มาคุณ
ไปต่อ หาต่อ
อ่าน
Excuse me, can I take a interview you?
Interview.
Okay. Where you come from?
I'm from Indonesia, of course.
Wow.
<laughs>
Today,
Yeah.
do you have your top five?
Yes, of course.
Can tell?
My top five, it's a, of course, my country, Indonesia, and then Thailand,
Yes. Uh-huh.
and then Czech Republic,
Czech Republic.
and then Brazil and Venezuela.
Yeah. And what do you think? Who are take a win?
Take the queen. Okay.
<laughs>
I think the winner of tonight, it probably Miss Czech Republic or
Why? Why? Why?
Thailand, because I think that Mariana Bykova, she's really awesome
Oh.
since the day one, and I really love her.
Ah. Ah.
When I saw her in front of me, she's really gorgeous and kind.
Ah. Oh, you saw in the Czech Republic?
Yes, I met her in the Hotel Le Méridien.
Ah.
That's
How about she?
She's really nice,
Uh-huh.
kind person, and I really love her. She is like a friend for us. That's why I love her.
Wow. She touched your heart, huh?
Yes, of course. <laughs>
Oh. Ah, say something for our queen tonight.
For the queen, good luck, and I hope that you're gonna give the best for tonight. And good luck.
Okay. Thank you.
คุณอ่านต้องแปลให้เราแล้วล่ะคุณอ่าน
ตะกี้เขาบอกว่า
ว่า
top five ของเขามี Czech Republic แล้วเขาชอบเช็คมาก เพราะว่าเช็คอ่ะเป็นคนที่เขาไปเจอที่โรงแรม
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาว่า
ชอบ
น่ารักมากเช็คคือมีความเป็นกันเองสูงมากกับแฟนนางงาม
ที่เป็นแบบ friendly ถูกไหม
friendly แล้วก็เขาอยากให้นางได้มงด้วย
อ่า
คืนนี้
นี่ไงจริงๆความหลากหลายเนาะจริงๆแบบแฟนนางงามก็จะสามารถเชียร์ได้ทุกคน
อุ้ยตอนนี้เขามีอะไรเกิดขึ้นคุณบอก
อ่ะเราไปดูดีกว่าวันนี้จริงๆแฟนนางงามก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก top five ในใจของเขา
เธอแต่ไทยแลนด์มาเยอะมากเลยนะ
ใช่ไทยแลนด์มาเยอะมากจริงๆ นี่ไง เดี๋ยวเราต้องเอาอีกสักคนหนึ่งคุณอ่านปะ
ใครใคร
เราก็จะได้หนึ่ง vlog แล้วเนี่ย
ใครดี
นี่ใครมาคุณอ่าน ฝั่งนี้ไหม
รอก่อนรอก่อนรอก่อนโอ้คนนั้นนะอุ๊ย
นี่ไงนะคนไหนอุ้ย คนไหนอ่ะ
คอนเซ็ปต์เราคือชายแท้เธอ
คนนี้คนนี้เธอคนนี้เธอต้องคนนี้คนนี้ได้มาคนนี้
คนไหน คนไหนเอา
เธอได้ในเรื่องของ costume ด้วยฮัลโหล
Excuse me, I can interview you?
I want itu Indonesia.
ย่า
Yes.
Indonesia Andina Julie.
Wow.
ย่า ย่า
Thailand. This is สวัสดีครับ Thailand.
Do you have a top five in your
Top five, one, this is Dominican Republic,
Wow.
Brazil,
Oh.
Thailand, Indonesia,
Oh. And one last one.
Czech Republic.
Czech Republic.
Republic,
Oh, wow.
yes. Oh,
And say something for your our queen in tonight.
in tonight. Wow.
You're excited?
Yeah, excited. I am Agripus Dex.
Yeah.
Yes. And jangan lupa saksikan nanti malam Miss Grand International.
Okay.
I'm excited.
เอา
Okay.
Okay, thank you.
Thank you. Thank you.
จริงๆนะคุณอ่านคนอุ้ยคนนี้คนนี้ก็ได้นะคนนี้คนนี้
คนไหนคนไหน
คนส่วนใหญ่เขาก็ให้ไทยแลนด์เยอะนะ
จริงๆ
ใช่ไหม
นี่คนนี้ไหม
นี่ไง ได้ได้ได้ฮัลโหลฮัลโหล excuse me
Excuse me, can I interview you?
เขาเขินนะ
Okay. เขาเขินเธอ
เขินเขาเขินเขาเขินเรา
นี่แก๊งชายแท้ไม่
อ่ะเธอไม่สัมภาษณ์นี่ไงนี่ไงผู้ชายเธอ
แก๊งชายแท้ คนไหนคนไหน
นี่ไง
หยุด
ดี คุณผู้ชมจริงๆคลิปนี้มันมีเรื่องเล่าแบบสนุกมาก
หยุดสักที
อ่ะไปเร็วอ่ะเดี๋ยวเราจะหาคนปิดท้ายให้เราหน่อย
ขอแบบ ขอแบบดีๆ ขอแบบดีๆเออเออแต่
เอาแบบดีๆหาตามหา ชายแท้ดูคนนี้ดูหล่อนะคุณ
คนไหนเธอ
คนนี้เอ้ย
นี่นี่ฉันมองคนนี้อยู่เธอ
อ่ะไปฉันพาเขาไปเลย
เออ
อ่ะทุกคนค่ะโอ้ยคนนี้คือได้อ่ะเธอค่นไหนก็ได้แล้วเธอเข้าไปแล้วแบบ
ฉันมองคนนั้นอยู
อ่ะ ชายแท้เจอนางงามแล้วสุดท้าย
ดัตฮิม
อะไรนะ
คนนี้เลย
โอเคป่ะเข้าไปเลยโอเค
ปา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  Excuse me.
นี่ โอเค ฮัลโหล excuse me
Hello, I can interview you? Can I interview you?
โอเค
Okay.
อ่า
You are you Indonesian?
Yes, I'm Indonesian.
Yes.
Come, come.
I need to know who are your top five in tonight?
I think I hope Indonesian, of
Absolutely.
Yeah.
course,
Yeah.
Ah,
Indonesian.
The first Indonesia.
And two, second, maybe I feel Thailand
Thailand
Thailand.
and
and
Venezuela,
Venezuela,
Venezuela.
and then Brazil,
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 Brazil.
yes.
and last one,
And last one, I think Czech Republic.
Czech Republic.
โอ้จริงเช็คเนี่ยมาทุกโพลเลยนะ
Yeah.
เออ
วันนี้เช็คมาทุกโพลเลยจริง
จริงๆ How you feel about the Miss Grand organization tonight?
Tonight is very so happening and the first time in Indonesia,
Yeah. Yeah.
and then the anniversary 10
Then yes.
years for Miss Grand Indonesia.
Yes.
And then I hope this is Indonesia maybe can be the second get
Maybe again,
can
again for host country Indonesia again.
host country again. Yes.
I hope that. I hope that.
Yes. <laughs>
I hope that. And say something for your our queen in tonight.
Pardon?
Say something for your our queen in tonight. So good luck. So แบบ
Our king. I think very beautiful.
Yes.
They are so clever and smart and humble. I love
Okay. Thank you.
โอเค
it. <laughs>
Thank you.
Thank you. Thank you.
แล้วจะบอกว่าระหว่างที่สัมภาษณ์เนาะ
ทำไมคะ
ฉันมองหน้าเขาอย่างเดียวเลย
เธอ
อะไรนะ
มันคือชายแท้ดูนางงาม
อะไรนะ โอ๊ย
ใช่ไหม ฉันคอนเทนต์ตอนนี้ชายแท้ดู
แล้วแบบ
นางงาม
เรากำลังทำหาชายแท้ดูนางงามเท่านั้นตอนนี้
สายตาเขาดูแบบ
แล้วสายตาเขาแบบ
สายตาเขาดูแบบ
แม่คนนี้น่าสัมภาษณ์นะแม่
คนไหนคนไหน
เธอเรียกมาเธอเรียกให้เรา
ท่านไหนวะ
ไหนนี่หรอ ไหนอ่ะ คนไหนเธอคนไหนเธอ
คนไหนอ่ะ
ฮัลโหลไป ต่อไปต่อเธอ
Hello, excuse me. Can I interview you?
Of course, sure.
Okay. Are you Indonesian?
Yes, I'm Indonesian people.
Absolutely. Yeah.
Where are you from, guys?
Thailand. Yeah. And
Thailand.
tonight, do you have a top five?
Of course, we have. The first one is Indonesia.
Yeah.
The second one is Thailand. I love Engfa, Daddy Engfa. Yeah, I know.
Yeah. Why you love her?
Because she is so confident.
Oh.
She is so stunning.
Oh.
She have brain, beauty, and behavior.
Yeah. And
I love her.
another three?
Puerto Rico,
Puerto Rico and that
Ika. And then I love Czech Republic
Czech Republic.
and Venezuela.
Okay. Tonight, who are you the winner? So hard.
I love Thailand.
Oh. Hope that.
I hope that we hope that yes.
Hope that. I hope that. We hope that.
Yeah.
To last ending with Andina, Indonesia.
Ah. Oh,
Okay.
say something for our dinner.
Andina, pakai bahasa with bahasa.
Yeah.
Semangat terus, kamu sudah melakukan yang terbaik buat Indonesia. Ini apapun hasilnya nanti, kamu sudah menjadi kebanggaan kita semua. I love you, Andina.
Ah, yes. Thank you. Thank you.
You're welcome.
Welcome.
Enjoy Indonesia.
Thank you. Thank you. เขาบอกว่าชอบอิงฟ้า
ใช่ไหม
ขอให้อิงฟ้ามงอ่ะทุกคน
แล้วเราก็ขนลุกได้เห็นไหมใช่ไหม
เอา นิ่มเราไม่ได้นี่นะเธอ คนนี้ก็ดีนะ
เฮ้ยเธอคนนี้ใช่ไหมไป
Yeah.
อาฉันให้คุณอ่านเข้าไปเลยนี่ไงเขากำลังถ่ายรูปอยู่
Can I interview you?
Interview interview interview
Can I interview you? I can interview you.
โอเค
Okay, you are Indonesian?
Indonesian.
Yes. Tonight, sorry, sorry, sorry. Tonight, do you have a top five in your
What do you mean?
Top five, top five in your
อ่ะต่อไปเยอะเยอะเยอะ
Okay, come, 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 come.
Do you have a top five?
Yes, I hope Indonesia winner.
อินโดนีเซีย
Indonesia.
Indonesia, yeah.
Yeay.
And another one?
Hah?
Another top five in your
Nah, top five.
Madiha.
Hah?
top five, top five.
Top five.
Mandiha.
Manja. Ah, namanya siapa?
Okay. Say something for your queen.
Namanya siapa? Queen Indonesia.
Queen for Indonesia, from Indonesia.
Yes. Say something for her.
Maksudnya kamu
Apa ya?
In Indonesia.
mau ngucapin apa buat Indonesia?
Good luck and success for Indonesia.
Wow.
Okay.
Take a winner again.
Yes.
<laughs> I hope that.
I hope.
Thank you, thank you.
Thank you.
Yeah, come.
Thank you.
นี่ไงวันนี้คอนเทนต์เราคือแบบ
ของด
เฮ้ยมันดีดีแบบดีเยอะมาก
ี ของดีแต่ว่าเขาแบบอาจจะสื่อสารกับเราแบบ
ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ดีนะแม่
เขามาเขาน่าจะพูดภาษาอังกฤษ like a little bit
แต่แบบนี้ดีนะ เมื่อกี้นะ
ดี
อันเนี้ยแบบว่าดี
ดี คนหนึ่งฉันมองฟันคนหนึ่งฉันมองคิ้ว
แล้วเขาเป็นฝ่ายเขาเป็นชายแท้แน่นอน
ใช่
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องปิดปิดปิดแล้วล่ะปิดปิดปิด
ปิดไลฟ์อ่ะคุณโบกัส ปิดรายการตัวเอง
อ่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดรายการตัวเองแล้วนะคะ เฮ้ยฉันเจออีกคนนึงอะเธอ
ไหน
ฉันต้องให้เธอเข้าไปแล้วล่ะคนนั้นคนไทยใช่ไหม
อุ๊ยดีไปไปไป
อ่ะอ่ะเธอ เราจะปิดไลฟ์ไม่ได้ เราต้องมีคนอ่านไปก่อน นี่ไง
Come on, come on, come on.
บอกแล้วว่าคอนเซ็ปต์เราชายแท้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้หมดเลย
Wow.
Thank you.
I
Thank you, baby.
want to interview you.
Thank you.
You can?
นี่ไงใครเราสัมภาษณ์อ่ะนี่ไงคนไหนดี นี่คนนี้ก็ได้นี่ไง
Oh.
อ๋อ
Can I? Okay. นางจะถ่ายรูปคนนี้
อ๋อเขาจะถ่ายรูปกับคนนี้ อ๋อเขาคนนี้เขาเป็นดาราเหรอ
เป็นดาราเหรอ
เขาเป็นซูเปอร์สตา
I know.
ร์ใช่ไหม เขาเป็นดาราเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ใช่ไหม
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อคนไทย
อ้าว คนไทยโอ้
เราสัมภาษณ์เขาก็เป็นคนไทย
มาสัมภาษณ์หน่อยลูก
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ อ่า ครับเธอเขา popular มาเธอ
เราเจอชาย
popular มากเลย
ทำไม popular มากวันเนี้ย
อ๋อคนอินโดคนอินโด
เขา
มีแฟนคลับอินโดเยอะ
ว้
อ๋อ
ครับ
เอาแนะนำตัวหน่อยนะคุณอัน
าว ได้เลย
ต้อง interview อยู่แล้ว
ได้เลย
โอเค ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงนะคะ ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงนะให้คนให้เขาถ่ายรูปก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อน
ให้เขาถ่ายรูปก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อนอ่ะแสดงว่าของจริง
หุย ใช่ไหม
อันนี้ของจริง
ของจริง
นานๆเรามาเจอที
เน็ตไอดอล
เรามาเจอแล้วทุกคน
นี่ไงนี่ไงโอเค
แนะนำ
โอเคอีกรูปหนึ่งโอ้แต่เขาหน้าตาเขาน่ารัก
เออ หน้าตาดีก็หน้าตาดี
สัมภาษณ์แป๊บนึงนะค
มา
ได้ครับได้
ะ
แนะนำตัวเร็ว
สวัสดีครับเจนนะครับก็เป็นแฟนคลับมิสแกรนด์มา8 ปีแล้ววันนี้ครบรอบปีก็ต้องมาให้ได้ครับผม
เฮ้ยจะได้วันนี้มีtop 5ตัวเองยัง
ความภาพตัวเองมีแต่เกิน
เออ
อ้าว
ไป6
เออ
มาบอกมา
ก็คนแรกเลยขาดไม่ได้ก็คืออิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่สองก็คือเช็กรีพับลิกเป็นลูกผมเอง
อ่า ว่า โอ
เอาเหรอ
ใช่ค้รับผมก็คล้ายๆพี่เลี้ยงแล้วก็คนส่งด้วยครับ
แล้วเช็ค Republic แบบที่ถามไปทุกคนทุกคนให้ติดโพลหมดเลยนะ
แสด แสดงว่าเจไดเป็นคนดูแลตอน
ใช่
เช็ค
ใช่
เช็คมา
Republic ใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วคนที่สามก็ขาดไม่ได้บราซิล
อุ้ย อ่า
คนที่สี่ก็คือโคลอมเบีย
ค่ะ
คนที่ห้า อินโดนีเซีย
อ่า
ครบหรือยังอ่ะ
อีกคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
หกอีกคนนึง ที่เธอบอกว่าหก
ที่เจไดบอกว่า6 คนน่ะคนที่ห้า
เออ
ห้าคนก็บอกประมาณนี้
โอเค แต่ว่าตะเกียที่ไป sound check มาเมื่อกี้ เช็คเช็คคือแบบมี
เธอรู้ไหมว่าคนอินโดให้เช็คหมดเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าเชกอะเขาอะเคยมาอยู่อินโดก่อนแล้วเขาก็ใช่ครับเคยมาอยู่อินโดก่อนประมาณปีหนึ่งแล้วก็
อ๋อจริงปะ
เขาก็ทำการบ้านเกี่ยวกับอินโดไปร้องเพลงเอาใจอินโดต่างๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยว่าคนนี้จะรักเขา
เออเจไดตอนนี้นะ ตอนนี้จะ final แล้ว นางเครียดอะไรบ้างไหมได้คุยกันอยู่แล้วใช่ปะ
คุยกันอยู่แล้วครับน้องพร้อมมากสำหรับ
อืม
final
ค่ะ
ชุดราตรีก็คือสวยมากบอกเลยกับมงกุฎ
อุ้ย
ใช่ เดี๋ยวรอดูเลยว่าวันนี้น้องออกมาเป็นยังไงบอกรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ
เอออย่าบอก
เออ
แต่พวกพี่อาจจะคุ้นๆผมประกวดมิสเตอร์เซอร์เจอรี่มาก่อน
อ๋อ Mister Surgery
อ๋อ
เออเอาบอกอะไรแฟนๆหน่อยว่าคืนนี้แบบ มันแน่นอน
คืนนี้ก็ สมกับครบรอบ 10 ปีมิสแกรนด์ไม่ต้องผิดหวังเลยว่าโชว์จะออกมาเป็นยังไง ออกมาดีแน่นอนปังแน่นอนสมกับรอบ 10 ปีครับ ขอให้สนุกกับโชว์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในรอบ
อ่ะ
10 ปีครับผม
อ่ะขอให้ทีมเช็คสมหวังดังปรารถนา
ครับก็เชียร์ไทยด้วย
เออ
ไทยเราก็ต้องไปให้ได้ไกลครับผม
โอเค
ติดตามเจไดได้ที่ไหนคะ
ติดตามได้ที่ IG jedi.official1 นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเจได
สุดท้ายเราต้องปิดแล้วล่ะอะไรนะ
เธอต้องปิดรายการได้แล้ว
ใช่เพราะ20 นาทีแล้วเดี๋ยวเขาจะด่าฉันอ่ะยังไงก็แล้วแต่วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูนางงามแล้วก็ฝากชายแท้ดูนางงามไปด้วยแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
เอาเหรอเอา